ก็กราบสวัสดี FC ทุกท่าน พบกับผมเช่นเคยนะครับ รวมวัตถุมงคลพระเครื่องนะครับ สมคิดนะครับผม วันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลที่ระลึกไหว้พระบาท วัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับ 14 กุมภาพันธ์ 2557 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกไหว้พระบาทรุ่นแรกของหลวงพ่อทองนะครับผม ก็จะมาให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะฮะ เหรียญนี้เนื้อทองแดงมันปูนะครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อทองนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อทองสวยๆนะครับผม เดี๋ยวมาชมแบบเต็มเต็มๆกันนะฮะ แบบนี้นะครับ นี่เลย หมายเลข 192 นะครับผม หมายเลข 3 หลัก 192 ทองแดงมันปูมีรอยจารนะครับ รอยจารของหลวงพ่อทอง ด้านบนจะเขียนว่าหลวงพ่อทองนะครับผม จะมีรอยจารฮะ เดี๋ยวดูขอบตัดกันนะครับผม อันนี้ขอบตัด ขอบตัดของเหรียญนะครับ ขอบตัดของเหรียญ นี่ ขอบตัดของเหรียญจะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ขอบตัดของเหรียญ นี่ ขอบตัดของเหรียญจะเป็นคล้ายๆกับขั้นบันไดนะครับ นี่ สวยๆเลยครับผม อันนี้จะเรียกทองแดงมันปูนะฮะ ออกผิวรุ้งๆด้วย มันปู ทองแดงมันปูนะครับ มาชมด้านหลังกันนะครับผม นี่เลย ด้านหลังก็สวยงามนะฮะ สวยงามเลยครับ ด้านหลังจะเขียนว่าไหว้พระบาทนะครับ 2557 นะครับผม 2557 ไหว้พระบาท 2557 ทองแดงมันปูนะครับ สวยงามนะครับเหรียญเนี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับผม ก็พี่ๆท่านใดชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม